เรื่องไข่ไข่เรามาทำเกี๊ยวห่อไข่นะครับ ไข่นกเนี่ยเขาเรียกว่าไข่นกกระทานะครับที่เป็นก้อน ก่อนมันจะมาเป็นอย่างนี้เราก็ต้องมาแกะเปลือกนะครับพาดูวิธีการแกะเปลือก ไข่ที่เราแกะแล้วนะครับเราก็จะมาเนี่ยส่วนหนึ่งมาจากการแกะไข่นี่ คือไข่นกเนี่ยเราจะเอามาต้มน้ำนะครับ ต้มน้ำมันจะเป็นลายๆอย่างเงี้ยแหละ ไข่นกกระทานะครับ เป็นลูกๆนะครับส่วนมากเขาเอาไปขาย ถ้าเราจะตัดต้มเป็นลูกสองลูกแล้วมัน ขายไม่ดูมันทำให้แบบว่า มันไม่น่ากินนะครับ เราก็จะมีวิธีการแกะการปอก ซึ่งเราก็ต้มนะครับ ต้มเสร็จแล้วก็มาแช่น้ำให้มันสะเด็ดน้ำ พอแช่น้ำเสร็จน้ำนะครับเราจะแกะนะทีนี้เราก็ กระเทาะออกหน่อยนึงนะครับแล้วก็ค่อยๆแกะไปนะครับ ซึ่งบางลูกก็จะมีบ้างนะที่แกะแล้วมัน ไม่สวยนะครับแกะแล้วมันไม่สวยแล้วก็แช่น้ำแกะก็ได้ เนี่ยเห็นไหมมันก็จะขาว เนี่ย เห็นไหมขาวไหมครับ โอเคไหม แล้วเราเราก็เก็บไว้นะครับเก็บไว้ อันเนี้ยบางลูกนะครับไม่ใช่ว่าเราจะนั่นเสมอไปจะให้ดูนะครับ บางลูกที่แกะแล้วนะครับมันก็จะมีเละมีอะไรบ้าง เนี่ยมันมีเละมีอะไรบ้างนี่เราก็แยกออกนะครับ เนี่ยมันแตกถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้อยู่นะครับ อันนี้เราก็จะมาทำการแกะ นะฮะแกะไปนะ แล้วก็ค่อยๆดึงนะฮะนะ ถ้าถ้าดึงไม่ระวังเนี่ยมันก็จะมี แกะแกะนี่นะ แกะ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  แกะเสร็จนะครับมันก็จะใช้เวลาหน่อย อันนี้ก็ได้แล้วก็ เอามาพักเก็บไว้นะครับ เราก็จะมาเก็บไว้ตรงนี้เลย พอเราได้เยอะๆหน่อยนะครับเราก็เก็บไว้ หาถาดนะที่มีรูๆอย่างเงี้ยตะแกรงเรามาแช่นะ แล้วก็จะไปห่อเกี๊ยวกัน
ก็จะพาชมการทำเกี๊ยว แผ่นเกี๊ยวมันจะเป็นสีเหลืองๆนะครับลองไป จอบดู แม่ค้าจะเอาไข่นี่แหละ ใส่มุมนะครับแล้วก็ม้วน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  ม้วนฝั่งหนึ่งแล้วก็พับลงฝั่งหนึ่ง แล้วก็เอาไม้ เสียบ ดูง่ายไหมครับ พับม้วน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  พับขึ้นมา แค่นี้นะ เรียกเกี๊ยวห่อไข่นะครับเป็นสินค้าที่ ขายดีครับผมสินค้าสร้างรายได้เลย ไปเห็นแล้วก็อยากจะมาแชร์ให้ ทุกท่านที่สนใจนะครับ ทำเป็น อา อาชีพได้นะครับอาชีพเสริมอาชีพหลักได้หมดนั่นแหละนะครับ นี่ เอาเข้ามุมแล้วก็ม้วนม้วนม้วนพับนะครับ แผ่นเกี๊ยวมีขายตามร้าน พวกตามตลาดสดนะครับของชำพวกอะไรนะครับมีเยอะนะครับแผ่นเกี๊ยว บางคนก็ทอดแผ่นเกี๊ยวเฉยๆนะครับบางคนก็ทอดใส่ฮอทดอก ทอดใส่ลูกชิ้นนะครับการทอดแผ่นเกี๊ยวมันก็มีหลาย แบบนะครับนี่น้ำมันร้อนนะครับ แล้วก็เอาแผ่นเกี๊ยวลง แผ่นเกี๊ยวลงนี่ช่วงนี้ต้องหมั่นพลิกนะครับเพราะว่าถ้าร้อนมากก็ไม่ดีร้อนมากเกี๊ยวจะสุก เกี๊ยวจะไหม้ก่อนนะครับส่วนไข่นกก็มันสุกอยู่แล้วแหละแต่ว่ามันจะไม่ ดูไม่กรอบนะครับ การทำแผ่นเกี๊ยวให้กรอบก็คือหนึ่ง น้ำมันเนี่ยต้อง อย่าร้อนมากนะครับร้อนมากก็ไม่ดีมันจะ ไหม้ข้างนอกก่อนมันจะไม่กรอบนะครับ การทอดเกี๊ยวนี่ก็ อาศัยว่าฟองน้ำมันมันเริ่มจะ มีน้อยนะครับสีมันออกเหลืองๆเข้มๆนะครับก็พอได้นะครับ ต้องขยันพลิกไปพลิกมานะทอดเกี๊ยวนี่ไม่ง่ายเหมือน การทอดลูกชิ้นเท่าไหร่ลูกชิ้นเนี่ยทอดง่ายนะ พอเสร็จสะเด็ดน้ำมันแล้วก็ ยกขึ้นนะครับ ฟองหมดจากเกี๊ยวนะก็พอนะครับมัน มันก็จะ ถ้ากินร้อนๆกรอบครับผม กรอบนอกนุ่มในนะ ใครที่ยังไม่เคย ทานหรือไม่เคยขายก็ลองทำดูนะครับสูตรนี้ เกี๊ยวห่อไข่เป็นสูตรต้นตำรับเลยครับขอบคุณสวัสดีครับ